สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่มาพบมาพ้อกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเหมือนเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นแนวทางเป็นคลิปที่ เอฟ ซี รอคอยกันเกิน เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ แน่นอนอ่าแนวทางชุดบนของปู่ซุ่มเงียบเออแนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะ ชุดบนชุดเน้นนะคะ บนอย่างเดียวของปู่ซุ่มเงียบประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกแปด ค่ะทำไม เอฟ ซี ถึงเรียกร้องทำไมถึงเป็นแนวทางที่ เอฟ ซี รอคอยกันนะคะ เพราะว่าปู่ซุ่มเงียบพาเราโชคเราหมานนะคะ เข้าสามงวดติดสามงวดซ้อนคุณพ่อคุณแม่คะเน้นบนเป็นบนมาบนจริงๆนะคะ ล่าสุดงวดเมื่อกี้ล่าสุดเลยนะคะ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกแปด ฟันบนเน้นไปเลย ห้าสอง ว่าสั่นเออเลขบนออกอย่างออก แปดห้าสองหันเด็กคุณพ่อคุณแม่คะเกือบแม่นแตกสามโตแต่ว่าก็สร้างเถาะเข้าสองโตตรงบนนี่ก็บ่ธรรมดาแล้วนะคะมือนี่พร้อมแล้วที่จะปล่อยต่องวดนะคะงวดวันที่ สิบหก สิงหามีลุ้นมีเฮอีกแน่ว่าสั่นเอาจังใดนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะเซนซองกับฝากน้ำแน่นะคะฝากคุณพ่อคุณแม่ซอยกันกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ค่ะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วนะคะท่านไหนยังไม่กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งฝากกดไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแนวทางเด็ดๆที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆวันนั่นเองค่ะอ่าจำเป็นมากๆสำหรับการกดติดตามและก็กดกระดิ่งค่ะเพราะว่าเซียนซองนะคะเป็นคนที่ อ่าลีลาเนี่ยจากหน่อยเด้อคุณพ่อคุณแม่ลีลาเด็ดวสัน เอฟ ซี ตั้งสายาให้ <laughs> แต่ละมือนะคะจะมาลงคลิปเนี่ยจะลงสายลงสวยทั้งเที่ยลงดึกลงคำนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกท่านทุกคนที่อยากจะติดตามหรืออยากจะได้แนวทางดีๆเด็ดๆของทางช่องเนี่ยต้องกดคำว่าติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเพราะว่าบ่ว่าเซียนซองจะลงคลิปในช่วงเวลาใดกะสิได้ฝ่าวคำว่าเบิงเขามาเอาแนวทางอ่าแนวทางแบบท่านทวงที่เนาะ เซียนซองจอมลีลาว่าสั่นเพิ่นว่าเอ้ยบางคนก็ว่าเซียนซองลีลาเด็ดปัดวางสั่นไปสันเอเออลีลาในที่นี้หมายถึงว่าลีลาอ่า ส่วนสิมาเฮ็ดคลิปส่วนสิมาออกกล่องส่วนสิเอาแนวทางมาให้ เอฟ ซี เบิ่งหั่นนะลีลาหั่นแหมเออลีลาภาษาอีสานหั่นแหมไม่ใช่ว่าลวดลายหรือว่าท่าทางดีนะคะไม่ใช่อย่างนั้นนะ <laughs> เว้าอีกอย่างหนึ่งก็คือ เออเลยเฮยลอยล่มประมาณนั้นนะคะเนาะอ่ะเว้านัวหัวมวนกันไปเอาเบิ่งงวดก่อนกันก่อนนะคะให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเป็นแนวทางก่อนแน่จักหน่อยนะคะว่างวดที่ผ่านมานะคะปู่ซุ่มเงียบให้แนวทางมาแบบไหนแล้วมันเข้ายังไงเข้าตัวตรงไหมควรจะจับจ้องหลักไหนเป็นพิเศษอะไรยังไงเนาะหามี เอฟ ซี เพิ่นอยากวิเคราะห์เองค่ะนะนี่คืองวดเก่าเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะชุดบนอย่างเดียวของปู่ซุ่มเงียบ เพิ่นให้เลขมาจังซี่ละเออเด่นห้ากับเก้าว่าซั่นแล้วก็จับคู่มาหกหางไอ้ห้าหางนะคะผลปรากฏว่า เน้นไปที่หาเก้าหาสองกับเก้าสองนะคะออกตรงๆเลยนะคะมาหาสองบนตรงๆบ่ต้องกลับแล้วหาสองเนี่ยงวดวันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยเข้าเป็นงวดที่สามนะคะเข้าติดต่อกันมาแล้วสามงวดติดนะคะของปู่ซุ่มเงียบนะคะไม่ธรรมดาจริงๆช่วงนี้นะคะเพราะว่าสิเป็นแนวทางเลขรัฐบาลไทยว่าเขาสามงวดติดแล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่ไผที่เป็นเอ่อสาวกลาวพัฒนาเนาะคือสิได้ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามของปู่ซุ่มเงียบอยู่นะคะ ผ้า เอฟ ซี โชคมานกันนี่อุ้ยแตกจันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์นี่ล่าสุดเมื่อวานนี่วันศุกร์เมื่อวานนี่นะคะเข้าอีหลีเข้าอีกแล้วนะคะปู่ซุ่มเงียบพะนะรู้สึกว่าเขาพรรษานี่ดวงปูมาแรงอีหลีนะคะว่าสิเป็นไทยเป็นลาวเนาะจังใดกะติดตามซื้อนี้ไว้ดีๆนะคะปูบอกว่าในช่วงเขาพรรษานี่ละคิดว่าจะพา เอฟ ซี ปลดหนี้ได้อยู่ดอกเออไผมักในส่วนลาวพัฒนากะติดตามจันทร์พุธศุกร์ว่าสั่นไผมักอยากทื่นเลขใหญ่อย่างเดียวกะมีแนวทางมาปล่อยให้ทุกงวดว่าสั่นปูว่าเนาะมามาดูงวดใหม่กันดีกว่าค่ะ จังใดคุณพ่อคุณแม่เห็นตัวเลขแล้วคอมเมนต์บอกเซียนซองแน่นะคะว่ามันเป็นตะคืออีกบ่เป็นตะเขางวดที่สี่เป็นตะแตกอีกบ่ซันนี่สิได้เฝ้าไปหาลอตเตอรี่ซันนี่คุณพ่อคุณแม่เออเงินสิใส่เท่าใดคูณเท่าใดดีเฮางวดนี้เอ้ยมีคู่ใดเป็นตะพันคูณพันไหมเออยังไงแปลว่าอะไรไม่รู้คำว่าพันคูณพันนะคะเห็นเขาพูดมาก็พูดตามนะคะ <laughs> พูดตามข้าเจ้าซื้อดอกเนาะ อ่ะมาดูแนวทางตัวเลขของปู่ซุ่มเงียบค่ะ งวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกแปด บนอย่างเดียวนะคะชุดบนของปู่ซุ่มเงียบเนาะที่จริงปู่ซุ่มเงียบปล่อยชุดล่างมาแล้วนะคะรอบนึงนะคะเส้นซองกะได้นำเสนอไปรอบนึงแล้วเดี๋ยวจังใดถ่ายคลิปเดี๋ยวจะโชว์ ชุดล่างให้เบิ่งอีกที่นึงละกันเพื่อ เอฟ ซี ที่ติดตามมาแต่หาคลิปบ่เจอเนาะเดี๋ยวถ่ายคลิปนี้เดี๋ยวจะโชว์ให้เบิ่งนะคะตอนนี้มาจดมาเอามาเขียนนะคะตัวเลขแนวทางของงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกแปดชุดบนกันก่อนค่ะ ตัวเด่นนะคะที่ปู่ซุ่มเงียบให้มาในงวดนี้นะคะเด่นบนไปที่เลขเก้ากับเลขห้าค่ะ สองตัวนี้นะคะมีเปอร์เซ็นต์มาเท่าๆกันว่าสั่นนะบอปักหลักเด้ออาจจะเป็นหลักหน่วยอาจจะเป็นหลักสิบก็ได้นะคะบอปักหลักนะคะปู่ซุ่มเงียบว่าเนาะเด่นเก้ากับห้านะคะ ฝากเลขสามตัวมาให้ เอฟ ซี ลุ้น เอฟ ซี ลองนะคะให้ชุดเต็มมาเลยหกคู่หกหาง เก้า แปด ห้า แปด เก้า สาม เจ็ด เก้า สาม เจ็ด แปด ห้า เจ็ด แปด สาม และ สาม แปด ห้าค่ะ อ่าทวนอีกรอบนึงเนาะสำหรับเลขสามโตนะคะเก้า แปด ห้า แปด เก้า สาม เจ็ด เก้า สาม เจ็ด แปด ห้า เจ็ด แปด สามและสาม แปด ห้านะคะและเกิดถ้าเกิดว่า เอฟ ซี โอ้อยากได้แบบน้อยก็นี้แน่นะคะอยากลงทุนเลขสามตัวของปูอยู่นะคะแต่ว่ากะ งบบ่หลายว่าสันเถาะอยากให้เน้นแน่นะคะปูกับมีตัวเด่นพิเศษมาให้อยู่สามหางด้วยกันนะคะสำหรับเลขสามตัวเนาะ เน้นไปที่เก้า แปด ห้า เจ็ด แปด ห้าและสาม แปด ห้าค่ะ อุ้ยงามอยู่ดีคุณพ่อคุณแม่สามแปดห้านี่เป็นตะคืออยู่ดีเซนสองว่าอ้าวยังบ่ทันได้ไปใจมาใจอยู่มากซะแล้วล่ะบาดนี้เออบาดที่นี้เลขจับคู่นะคะสองตัวบนนะคะปูซุมเงียบจับมาให้หาหางนะคะจับมาในงวดนี้ก็มี แปด ห้า เก้า สาม แปด สาม สาม ห้า เก้า แปดค่ะ เน้นไปที่แปด ห้าเก้า สามและสาม ห้านะคะ วงกลมมาให้สามหางนะคะอาจจะเป็นชอบส่วนโตหรือว่าเด่นแห้งพิเศษกับบ่จักนะคะปูวงกลมมาสามหางตามนี้เนาะและก็เลขประมาณน้ำกันก็คือห้าเก้าเก้าห้านะคะทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะสำหรับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกแปดค่ะอ้าวใครสะดวกแคปแคปได้เลยค่ะอ่านให้ฟังแล้วจดตามกันไปแล้วกะแคปหน้าจอค่ะ อ่าซึ่งซองมักน้ำปูอยู่นะคะ เลขสามโตก็เป็นตะคือเด้อคนบอกคุณแม่ว้ายงวดนี้เป็นไปได้บ่นี่ที่แนวทางของปู่ซุ่มเงียบสิแตกสามโตนี่ สิสามโตตรงสามโตโตกับสร้างเถาะหนูรู้สึกว่านี่คุ้มค่าแน่นอนสำหรับเลขสามโตเนาะหรือแม้กระทั่งเข่าสองโตตรงหรือว่าสองโตบ่ตรงกับสร้างนี่ถ้าว่ามาบนนี่ถือว่าฝีมือการคำนวณหรือว่าดวงของปู่ซุ่มเงียบในช่วงนี้มาแรงแซงทางโค้งมากๆเข้าพรรษานี้นะคะบอกเลยว่าอาจจะพา เอฟ ซี ปลดหนี้ก็เป็นได้นะคะลองพิจารณาดูนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะใส่ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังน้ำแน่นะคะเป็นแต่คือก็ค่อยตามเด้อคุณพ่อคุณแม่บ่มักกับพานไปก่อนเด้อจ้า อันนี้ชุดบนค่ะ แคปไปเสร็จไปเนาะอย่าลืมแคปหน้าจอเด้อ เออกดได้ไปล่ะเอา capture นะคะ โอเคเนาะ บาที่นี้นะคะเดี๋ยวหนูจะยกชุดล่างให้ เอฟ ซี ที่อาจจะบ่ทันได้เห็นเนาะให้เบิ่งไปแล้วกันแต่ว่าจะบ่ได้อ่านให้ฟังเนาะเพราะว่าชุดล่างเนี่ยเส้นซองนำเสนอคลิปไปรอบนึงแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงอาจจะมีโค้งสุดท้ายอีกรอบนึงใกล้ๆวันหวยออกนะคะอาจจะพา เอฟ ซี โทรสัมภาษณ์อ่าปู่ซุ่มเงียบอีกรอบนึงก็ได้ว่าเออมีความมั่นใจซ้ำใดนะคะมีฝันเกี่ยวกับตัวเลขที่ปล่อยมาบ่อย่างจังใดก็เดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะอาจจะมีโค้งสุดท้ายมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่ะนี่ค่ะ ชุดล่าง ชุดล่างในงวดนี้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะปู่ซุ่มเงียบนะคะเมื่อกี้กับเขาเด้อชุดล่างนะคุณพ่อคุณแม่แตกบนแตกล่างก็ว่าได้เนาะปู่ซุ่มเงียบงวดวันที่หนึ่งสิงหาที่ผ่านมานะคะอันนี้ก็คือชุดล่างที่เพิ่นปล่อยตองงวดมาให้ เอฟ ซี แล้วรอบนึงนะคะแคปหน้าจอไว้ได้เลยค่ะ งามคือกันชุดล่างก็บ่ธรรมดานะคะโอ้ยมีแต่คือคือบนก็คือล่างก็คือบ่แม่นเฮาสิรวยซะบ่งวดนี้คุณพ่อคุณแม่นะดีคือกันนะคะสิได้เฮลั่นไปพร้อมๆกันเนาะ อ่าโอเคนะคะชัดเจนแล้วคลิปนี้นะคะจัดมาให้แล้วสิ้นสุดการรอคอยนะคะแนวทางชุดบนของปู่ซุ่มเงียบฝากเอาไว้ให้พิจารณาค่ะและก็ก่อนที่จะปิดคลิปนี้ฝากอีกหนึ่งอย่างนะคะความสวยความงามค่ะคุณพ่อคุณแม่ครีมหน้าสวยหน้าใสแดดแห้งปานนี้เฮเอาไปใส่ซะเถาะเออเส้นซองก็บอกเลยว่าถ้าบ่ใส่ครีมตัวนี้คือสิดาดำหนาแลคัก แห้งแล้วนะคะแดดแห้งปานนี้เนาะตอนกลางคืนต้องมีตัวบำรุงนะคะก็คือครีมตัวนี้ละแนะนำเลยหน้าดำหน้าแล่หน้าเข้าฝ้าหน้าไม่สม่ำเสมอหน้าเหี่ยวหน้าแห้งเอาไปใช้เห็นผลกันแทบจะทุกคนนะคะบอกได้เลยว่าติดอกติดใจกันมากนักต่อนักแล้วนะคะใครสนใจเบอร์โทรติดต่ออยู่ข้างล่างนี้เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะถ้า add ไลน์มาจะง่ายที่สุดนะคะ add ไลน์มาแล้วอย่าลืมทักข้อความมาด้วยว่าสนใจครีมนะคะหนูจะได้เข้าไปตอบให้ได้นะคะหรือว่าถ้าไม่มีไลน์จริงๆก็โทรมาก็ได้ค่ะเจสองก็เป็นคนรับอีกเหมือนเดิมเนาะ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ ค่ะโอเคค่ะคุณพ่อคุณแม่คะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะขอบคุณค่ะ